สวัสดีครับผมจะพาไปจับนางเงือกครับ
ไปกันเลย ไหนนางเงือกอยู่ไหน
อยู่นั่นครับ
ไหนไหน โอ้โห วันนี้มาเที่ยวทะเลได้เจอนางเงือกด้วยตามไปเลยค่ะ วิวิเห็นหางแล้วค่ะหางนางเงือกเห็นแล้วค่ะ
อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยทำไมแปลกๆไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ยดูสิ
อ่าสรุปใครเป็นนางเงือก
มีขาด้วย ว้าว ขาฉันจะหลุด อย่านะอย่านะ มาเลยตาลากขึ้นมาเลยปะ ไปเลย หยุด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  ไอ้ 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 ตันพอก่อนลากไปไกลเกิน
สรุปว่าภารกิจจับนางเงือกสำเร็จไหมครับ ฮะ เป็นไงคะคุณนางเงือก
ฉันจะกินนะคะเธอ
ไหนไหน ทำไมนางเงือกมีพุง
ฉันกินเยอะไปหน่อยจ้า อย่านะอย่าอย่าอย่ากัปตันพี่ไม่ได้ใส่แว่น มาเลย กัปตันพี่ไม่ได้ใส่แว่นกัปตันพี่ต้องใส่แว่นก่อนกัปตันพอพอกัปตันกัปตันพี่ไม่ไหวแล้ว